อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ หนูตามมาให้ตามสัญญาแล้วนะคะ มาเร็วกว่ากำหนด สี่ เดือนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มันหมดทุกที่แล้วนะคะ กับเจ้าคัน G-Max Tomana ทอเส้นนะคะ Spinning Jigging นะคะ มาทั้งสอง weight เลยนะคะ หนึ่งสาม และ สองสี่ นะคะ สองสีเหมือนเดิมนะคะ แดงกับดำนะคะ สีมาตรฐานยอดนิยมนะคะสำหรับสายที่ชอบแบบ เรียบเรียบหรูนะคะ ก็สีดำนะคะ เวลาประกบกับรอกเนี่ย สีพวกดำทองก็จะหล่อมากนะคะ ส่วนถ้าบางคนสายวัยรุ่นหน่อยจี๊ดจี๊ดนะคะ แนะนำสีแดงนะคะ ถ่ายรูปมานี่แบบเกิดสุดๆนะคะ อันนี้รีบมาอัปเดตให้เลยนะคะ เพราะว่าตัด ขอบริษัทมาสั่งไปตั้งแต่เดือนตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เดือนสิบสองนี่ของเพิ่งมานะคะ แล้วก็ได้มาจำนวนจำกัดด้วยนะคะ แค่ยี่สิบ ยี่สิบ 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 มีเท่านี้นะคะ ทั้งประเทศไทยนะคะ บอกเลยว่าหาของไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าบริษัทบอกว่าหมดล็อตเนี้ย ปีหน้าถึงจะเข้ามาอีกทีประมาณเดือนสามเดือนสี่นะคะ แล้วก็ ทุกคันจะปรับราคาขึ้นคันละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะ ที่โดนกันมาแล้วนะคะ เขามาแจ้งล่วงหน้าแล้วนะคะอันนี้หนูก็ขอทำการแจ้งไว้ในคลิปนี้เลยนะคะว่า ถ้าล็อตหน้าเขาปรับราคาขึ้น หนูก็ต้องขายตามราคาขึ้นนะคะ เพราะอันนี้หนูสั่งทิ้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว มันก็เลยได้ได้ได้ออเดอร์ตามราคายังไม่ขึ้นนะคะ บริษัทเขาก็ยังได้ออเดอร์ราคาตามยังไม่ขึ้น แต่ถ้าเกิดปีหน้าสั่งสั่งตั้งแต่ตอนเนี้ยโรงงานเขาขึ้นราคาแล้วนะคะ ด้วยเรื่องหลาย ๆ อย่างของทางขนส่งกับทางระหว่างประเทศนะคะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจกับโควิดมันก็มาขนาดนี้นะคะ เจ้าตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ราคาคัน jig ในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทอยู่นะคะสำหรับล็อตนี้นะคะอ่า มาเดี๋ยวหนูขอรีวิว รวมๆก่อนนะคะ ภาพรวมนะคะเป็นคัน G-Max Jigging หรือเจ้าทอมมาน่าทอเส้นนะคะ มีมาเฉพาะ spin นะคะ รอบนี้ความยาวหกฟุตสามท่อนเดียวนะคะ มีเวท พี อี หนึ่งสาม พี อี สองสี่ นะคะ จุดแตกต่างระหว่าง พี อี หนึ่งสาม กับ สองสี่ นะคะ นอกจากเรื่องน้ำหนักเหยื่อก็คือตรง หัวเอ่อ receipt นะคะ จะเป็นแต่งไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นแต่งลาย Kevlar ลายเรียบนะคะ อันนี้จะเป็นแต่งลายอลูมิเนียม นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ มันคือตัวเดียวกัน แต่ว่าบริษัทเขาตั้งใจทำมาเพื่อให้ดูง่ายนะคะ เพราะว่าสีมันมีสองสีมีสองเวทนะคะ มันก็จะทำให้งงนะคะ แต่เนี้ยเขาแยกมาให้ชัดเจนเลยว่า เอ้ย เราถือถ่ายรูปคันเวทอะไรนะคะ ตกปลาใหญ่ขนาดนี้คันเวทหนึ่งสามอย่างเงี้ย โอ้หล่อไปเลยนะคะ เห็นแค่รูปก็รู้แล้วนะ โอเค มานะคะ ดูให้จบนะคะ ว่าทำไมมันถึงเป็นคัน jigging ที่ขายดีนะคะ เพราะว่าบางคนเอาไปตกปลาสวาย บางคนเอาไปตกปลาบึก บางคนเอาไปตกปลาชะโดเหยื่อสด หนูเจอมาหมดแล้วนะคะ กับเจ้าคันนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคันเดียวที่ ห้ามทำแบบนี้กับคันอื่น เด็ดขาดนะคะ นี่หนึ่งสามเห็นไหม เป็นคันเนื้อกาไฟ solid carbon ไม่ใช่คันตันนะคะ ไม่ใช่คันตันนะ เป็นกาไฟเนื้อกาไฟนะคะ นี่ อันนี้สองสี่ก็จะแข็งขึ้นมานิดนึงนะคะ weight สองสี่ก็คือ weight สายของขนาด พี อี นะคะ พี อี ที่เหมาะสมก็คือ หนึ่งขีดสาม หรือ พี อี ที่เหมาะสมก็คือ สองขีดสี่นะคะ ถ้า weight หนึ่งสามเนี่ยหนูแนะนำให้ใส่กับรอกประมาณเบอร์ สามพันถึงสี่พัน นะคะ เพราะจริงๆอ่ะมันควรเบอร์ สามพัน กำลังสวยนะคะ ส่วนถ้า สองสี่เนี่ยควรใส่กับรอกเบอร์ สี่พัน ห้าพัน ถึง หกพัน สำหรับสายโหดๆนะคะ แต่ว่ามันจะใหญ่ไปนิดนึงประมาณเบอร์ ห้าพัน นะกำลังสวยนะคะ อ่ะ มาดูสเปคกันนะคะ เหมือนกันทุกอย่างนะคะ ด้ามเป็นด้ามพุดเดิ้ลแต่งนะคะ อย่างเท่นะคะ อย่างเท่เลยนะคะ นี่ resist แต่งเหมือนกันหมดนะคะ หล่อล่ำนะคะ หล่อล่ำนะคะ เพียวทรง slim นะคะ ดูดีมากนะ หนูบอกเลยนะคะ เก็บงานมายังใช้ได้อยู่นะคะ ยังอยู่ในแบบเกณฑ์มาตรฐานคนไทยนะคะ ของดีราคาประหยัดนะคะ ไกด์จะเป็นไกด์ใหญ่นะคะ เป็นไกด์ขาคู่ใหญ่ แล้วก็ พวกรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาแก้เรื่องเอ่อวงในบางมาแล้วนะ อันนี้เป็นวงในหนานะคะ นี่เห็นได้ชัดเลยนะคะ แต่เรื่องการเก็บงานพวกแบบน้ำยงน้ำยาอย่างเงี้ย เห็นอย่างเงี้ย อันนี้คือปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเขา คิว ซี เขาไม่ได้แพงเหมือนพวกคันชิมาโน่คันไดว่าเนาะ แต่พวกนั้นก็คงไม่ได้ราคานี้นะคะ อย่างน้อยต้องมี สามถึงห้าพัน นะคะ แต่ของ G-Max เขาขายแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทสำหรับล็อตนี้นะคะ ซึ่งหนูว่ามันค่อนข้างคุ้มนะคะ ก็เหมาะกับ สำหรับคนไทยนะคะ จะเอาไป jig จริงๆมันเป็นคัน jigging แต่ที่หนูเจอมาก็อย่างที่บอกนะคะ ตกสวายก็มีนะคะ ลองพิมพ์ใน YouTube นะคะ คลิป test เยอะมากนะ นี่ไกด์เยอะนะคะ ไกด์เยอะ เป็นไกด์ทนน้ำเค็มนะคะ เพราะว่าเป็นคันงานทะเลอยู่แล้ว อ่า grip top อย่างดีนะคะ หัวไม่บาด ไม่บาดสายไม่ติดสายนะคะ อ่า เรามาดู action นะคะ จริงๆมันมี action อยู่ในคลิปนะคะ เดี๋ยวหนูจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านบน แต่นี่หนูลองงอให้ดูนะคะ อันนี้ weight หนึ่งสามนะคะ ก็จะค่อนข้างอ่อนหน่อย แต่ไม่ย้วยนะคะ อ่อนหน่อยแต่ไม่ย้วยนะคะ อ่า อันนี้สองสี่แล้วนะคะ สองสี่ก็จะแข็งขึ้นมาหน่อย เห็นได้ชัดเลยนะคะ อันนี้สองสี่เอ้ย จะแข็งกว่านะคะ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะคะ ส่วนมาอ่านสเปคนะคะ ความยาวเท่ากันทั้งสอง weight นะคะ ก็คือหกฟุตสามท่อนเดียวนะคะ เอาขึ้นรถได้สบายๆนะคะ blank เป็น ไอ เอ็ม เจ็ด นะคะ ไอ เอ็ม เจ็ด นะคะ นี่เหมือนกันหมดเลย ถ้าเป็น weight พี อี หนึ่งสาม นะคะ รับน้ำหนักเหยื่อ jig อยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมกำลังสวยนะคะ ถ้าเป็น weight สองสี่นะคะ รับน้ำหนักเหยื่อ jig อยู่ที่ แปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมกำลังสวยนะคะ อันนี้เราก็แยกตามชุดของเรานะคะ ว่ารอกเรากับอุปกรณ์เราอ่ะ ควรจะใส่อยู่ประมาณไหนนะคะ ราคาเท่ากันหมดนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีค่าท่อ พี วี ซี สองร้อย บาทต่อครั้งนะคะ ถ้ารวมๆกันส่งหลายๆคนเนี่ย คนละสามแบบสองสามคันอย่างเงี้ย เราส่งพร้อมกันได้หมดก็เพิ่มค่าท่อแค่สองร้อยบาทนะคะ ส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะคะ ถึงหน้าบ้านทุกคนนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ หนูชอบเรื่องด้ามเขานะคะ ด้ามเขาจะยาว แล้วมันเบานะคะ แน่พอเวลาเราจิกเนี่ย มันจะเหน็บจักแร้ได้นะคะ จับง่ายถนัดมือนะคะ ทรงเป็นพุดเดิ้ล เท่ๆอย่างนี้ แล้วก็แต่ง recede มานะคะนี่ โอเค เดี๋ยวรีบลงให้เลยนะคะ เมื่อเช้าแอบหลุดไปนิดนึงว่าจะมาตอนกลางวันนะคะ ก็ โทรกันละนาวเลยนะคะ หมดล็อตนี้บอกกันอีกทีจริงๆนะคะ ปีหน้าประมาณเดือนสามยังไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็เขาแจ้งแล้วว่าปรับราคาขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่พลาดเมื่อปีที่แล้วหนูบอกเลยนะล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายที่หนูจะได้ราคานี้แล้วนะคะ แนะนำให้เก็บนะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบจริงๆอ่ะรอมานานก็เก็บเถอะค่ะ เพราะว่ามันหมดก็คือ มันหมดก็คือมันหมดแล้วมันก็จะไม่ได้ราคานี้นะคะ สั่งซื้อเข้ามาเนี่ยรบกวนพิมพ์ พิมพ์ weight ที่เราเลือกมาเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์สีมาเลยนะคะ อย่างเช่นคัน G-Max Jigging อ่าผมเอาคัน G-Max Jigging นะครับ เวท พี อี หนึ่งสาม สีแดงครับอ่ากี่คัน คันนึงอะไรอย่างนี้ขอเลขโอนเงินด้วยนะครับไม่งั้นหนูจะได้ตัดยอดกันไวนิดนึงนะ เพราะว่าตัวเนี้ยหนูบอกเลยว่าถ้าลงเนี่ยคนคนรอเยอะมากนะคะ เดือนที่แล้วเนี่ยหนูรับออเดอร์มัดจำเขาไว้เนี่ยประมาณ ห้าหก คนนะคะ ต้องโอนเงินคืนหมดเลยนะ เพราะว่ามันติดโควิดแล้วของอ่ะมันเข้ามาไม่ได้นะคะ อันเนี้ยมาแล้วเดี๋ยวจะรีบแจ้งข้อความเขาไปนะคะ พวกพี่ๆที่เขาเคยมัดจำหนูไว้นะ ก็น่าจะเก็บเหมือนกันนะ ใครที่แบบเพิ่งติดตามนะคะ ฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า ด้วยนะคะ เราลงรายละเอียดสินค้าค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใน YouTube นะคะ เพราะว่าคลิปเยอะนะคะ แล้วก็รายละเอียดเยอะ ลูกค้าเยอะมาก ทักเข้ามาทาง ไลน์ หรือทาง Facebook ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดไว้ให้ทางกล่องข้อความอย่างเงี้ย เราทักเข้ามาได้เลย เออชอบคันนี้นะ เอาเวทนี้นะ กี่คัน อ่า เดี๋ยวหนูจะได้รีบเก็บของให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ หนูรู้ว่าหลายๆคนต้องรอตอนจบแบบนี้ ชอบเวทหนึ่งสามมากกว่าตรงที่เวลามันงอแล้วมันได้แบบ เฮ้ย บอกเลยนะคะ งออย่างนี้กับคันอื่นไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ เป๊ะแน่นอนนะคะอันนี้เวทหนึ่งสาม สีดำเหนียวไหม เป๊ะไหม เป๊ะ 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 ไม่เป๊ะนะคะ ไม่เป๊ะ สองสี่นะคะ จะแข็งขึ้นนิดนึง เป๊ะไหม เป๊ะไหม ไม่เป๊ะนะคะ เนี่ย อันนี้ไม่ใช่วิธี test ที่ถูกต้องนะ แต่พอดีทุกคนไปส่งของกันหมดวันนี้นะคะ หนูก็เลยรีบถ่ายก่อน ก็อาจจะได้แบบทุลักทุเลนิดนึงนะคะ โอเค นี่นะคะ รายละเอียดก็เดี๋ยวจะลงไว้ให้ที่ด้านล่างอีกทีนึงนะคะ ส่วน ใครที่จะสั่งก็อย่างที่แจ้งนะคะ ทักไลน์ทัก Facebook มาได้เลยนะคะ ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า ไว้นะที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ